ตัว hashi grd plus กล่องนี้นะครับ ที่คุณหนุ่มกรรชัยทานนะครับ สั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ สั่งซื้อได้ทางช่องทาง สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ เบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า นะครับ แพนนี้แพนมีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านกรดไหลย้อนนะครับ ที่จะคอยดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ ดูแลจนกว่าร่างกายของเราเนี่ยจะกลับมาฟื้นฟูแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ โดยใช้ตัว hashi grd plus ไปสอบถามกันก่อนได้นะครับผมไม่มั่นใจว่ามีอาการแบบที่เป็นกรดไหลย้อนจริงหรือเปล่า หรือเป็นอาการแพนิคเกี่ยวกับกรดไหลย้อนหรือเปล่า หรือเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่านะครับ โทรไปสอบถามได้แพนมีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือนะครับ แอดไลน์นะครับ แอท จี อาร์ ดี พี อาร์ โอ นะครับผมอ่าก็สามารถสั่งซื้อได้ สอง ช่องทางนะครับ หรือจะทักมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัว GRD Plus กล่องนี้ที่คุณหนุ่มที่คุณหนุ่มกรรชัยทานนะครับ เหมือนตัว artwork ที่แพนพิมพ์ เหมือนตัว artwork ที่แพนแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับ